ทุกนี้ตั้งอยู่ไม่ได้ รู้อุบายเป็นทุกนี้เหมือนแค่น้ำแข็ง น้ำแข็งอยู่โตหน้าโตตาเราไม่เป็นอะไรจะกำลังจะละลายแล้วละลาย ละลายแล้วละลายแล้วละลายไป เหลือแต่สบายใจนะความดับทุกข์ ก็วิธีปฏิบัติก็ วิธีปฏิบัติของเราก็รู้จักนะคิดดีคิดถูก มีสติปัญญา รู้เท่าทันว่าไม่สบายใจนี้เป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็ไม่สบายใจก็จะหายไป เมื่อสบายใจเกิดขึ้นแล้วก็ ปฏิบัติต่อเนื่องกันว่า ลมหายใจเข้าคือความสุข ลมหายใจออกคือความสุขนี่เราก็หายใจอยู่ต่อเนื่องกันแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกคือความสุขคือความสะอาด ทำให้สุขภาพกายก็ดีขึ้น สุขภาพจิตใจก็ดีขึ้น ถ้ามีใครเป็นทุกข์เพราะถูกเบียดเบียนจากโรคเจ็บไข้ป่วยแล้วก็ ทำใจสบายใจแล้วก็ทำความรู้สึกหายใจเข้าหายใจออกทำให้ รักษา โรคเจ็บไข้ป่วยทั้งกาย ทำความรู้สึกว่าหายแล้ว สุขภาพกายดีแล้ว ใจ ใจเป็นประธาน ใจเป็นหัวหน้าของชีวิต เมื่อทำใจ หายจากโรคเจ็บไข้ป่วยสุขภาพกายดีแล้วก็ ร่างกายของเรานี้เปลี่ยนไปตามนั่น คือรักสุขภาพกายก็ดีขึ้น ใจ ใจเป็นประธาน ใจเป็นหัวหน้าของชีวิต คิดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ตั้งใจอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นเกิดใจนะ ชีวิต เมื่อใจดี กำลังใจดี คิดดีพูดดีทำดีคือทำให้สุขภาพกายก็ดีขึ้น ครอบครัวก็มีความสุข การงานทำงานก็อาศัยการคิดกันทางนั้น เมื่อมีกำลังใจดีก็ เราก็สามารถทำประโยชน์ต่อประเทศชาติก็ได้ คือใจนะ ใจดี ใจมีกำลัง ใจมีเมตตา มีใจ คิดสร้างสรรค์มีปัญญาคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มต้นที่ใจ เพราะฉะนั้นความเป็นมนุษย์ รักษาจิตใจดีๆอย่างน้อยที่สุดก็อาจจะใช้คำว่าสุขภาพใจดีก็เป็นอย่างน้อย จำเป็นกับมนุษย์ทุกคน สุขภาพใจดีก็ จำเป็นเราก็ต้องรู้จัก จัดการกับอารมณ์ขี้เกียจขี้น้อยใจขี้อิจฉาขี้กลัวขี้โกรธ ความรู้สึกไม่สบายใจต่างๆเกิดขึ้น เราก็ต้องรู้จักจัดการ <coughs> หรือว่าปฐมพยาบาลทางจิตใจ เมื่อไม่สบายใจเกิดขึ้นเมื่อไรตั้งสติ ยิ้มน้อยๆในใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย ทำใจสบายๆก็เป็นปฐมพยาบาลทางจิตใจ เมื่อไม่สบายใจเกิดขึ้นเราจิตของเรานี้มักจะยึดติดกับไม่สบายใจ ยึดติดกับไม่สบายใจก็ มีอิทธิพลต่อการคิดการพูดนี่แหละนะ ไม่สบายใจเกิดขึ้นก็เป็น เป็นมักจะคิดมักจะพูดมักจะแสดงออกทางกาย ไม่สบายใจเกิดขึ้นแล้วก็รีบกลับมา จิตของเรานี้เรียกมาอยู่ที่ลมหายใจ ยิ้มน้อยๆในใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะ ความรู้สึก ตัว รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกติดต่อกันต่อเนื่องกันแล้วก็จิตของเรานี้อยู่ที่ลมหายใจ ซึ่งเป็นความรู้สึกเป็นกลางๆ ก็เป็นปฐมพยาบาลทางจิตใจ ถ้าเราสติระลึกรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกบ่อยๆจน เอาลมหายใจเป็นกัลยาณมิตรคือเพื่อนที่ดีนะคือสบายใจ จากสบายใจแล้วก็คิดอะไรพูดอะไรทำอะไรก็ค่อนข้างจะดีเป็นบุญเป็นกุศล เพราะฉะนั้นเพื่อเราเป็นผู้มีเมตตาความรักต่อตัวเอง เมื่อเราเป็นผู้รักสุขภาพจิตใจที่ดี เมื่อไม่สบายใจต่างๆเกิดขึ้นอย่าปล่อยรู้สึกนึกคิด รีบกลับมา ลมหายใจ ยิ้มน้อยๆในใจนะ ระลึกถึงสบายใจนะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบายๆนะ แล้วก็เราเป็นผู้รักสุขภาพจิตใจที่ดี ก็ <coughs> หายใจเข้าลึกๆก็ค่อยเริ่มตาขึ้น สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรนะขอขอยุติเพียงเท่านี้ก่อน
ครับ กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านคณบดีครับท่านรองศาสตราจารย์ดรบุญสมเลิศหิรัญวงศ์นะครับได้เป็นตัวแทนมอบเป็นปัจจัยนะครับจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม ครับได้ถวายให้กับท่านพระอาจารย์ครับ เรียนเชิญท่านคณบดีครับ และสำหรับทุกท่านนะครับถ้ามีความประสงค์จะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ หรือการเทศด้วยนะครับทางรอตรงตรงทางออกนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับกับอีกทางหนึ่งที่ท่านพระอาจารย์พูดถึงหนังสือเล่มเล็กๆนะครับก็ ร่วมทำบุญนะครับกับทางมูลนิธิมายาโคตมีได้นะครับซึ่งทางมูลนิธิเนี่ยครับก็นำหนังสือนะครับซึ่ง มีหลายเรื่องนะครับหลายเล่มด้วยนะครับน่าจะ เป็นประโยชน์นะครับต่อทุกๆท่านนะครับที่มีโอกาสมาร่วมกัน ทำฟังธรรมนะครับความสุขอยู่ที่ใจดีนะครับในเช้าวันศุกร์วันนี้ครับ สำหรับช่วงท้าย ก็ทางศาสนานิดนึงนะครับเราอาจจะร่วมกัน กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยกันสักทีดีไหมครับผม นะครับก็ พร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ